ความวิจิตรอลังการ ความอลหม่านอันน่าเกรงขาม สิ่งมหัศจรรย์ในจักรวาลของเราเป็นอุบัติเหตุทางจักรวาล หรือเป็นผลจากการออกแบบอันชาญฉลาด ความคิดทางศาสนาและวิทยาศาสตร์เคยเป็นปฏิปักษ์กันมานานหลายศตวรรษจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันในยุคที่วิทยาศาสตร์กำลังก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ไปพร้อมๆกับวิทยาการต่างๆ ก็ดูเหมือนเรากำลังเข้าใกล้พระเจ้ายิ่งขึ้น อาจพูดได้ว่าวิทยาศาสตร์เองก็กำลังค้นหาผู้สร้างในแบบของตัวเองอยู่เช่นกัน นักฟิสิกส์บางคนคิดว่าพระเจ้านั้นซ่อนอยู่ในคณิตศาสตร์ แต่นักประสาทวิทยาคิดว่าพระเจ้าอาจอยู่ในสมองของเรา และผู้เขียนโค้ดคอมพิวเตอร์เชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งในโปรแกรมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาล และโลกของเราก็ไม่ต่างอะไรกับการจำลอง ผู้สร้างจักรวาล ทุกวัฒนธรรมอ้างว่ามีพระเจ้าอยู่ ผู้ที่มีอำนาจและพลังสร้างโลก รวมถึงกำหนดชะตากรรมของเรา แต่ทำไมเราถึงเชื่อมโยงความเชื่อนี้ต่อผู้สร้างจักรวาลด้วย เราฝันถึงมันเพื่อตอบสนองต่อความต้องการทางจิตใจ หรือวัฒนธรรมของเราหรือไม่ พระเจ้าอยู่ที่นั่นจริงๆหรือ ข้างบนนั้น และในวิดีโอนี้เราจะขอนำท่านผู้ชมไปสู่ศาสตร์แห่งพระเจ้า เพื่อมาดูกันว่าวิทยาศาสตร์จะสามารถท้าทายต่อความเชื่อของเราอย่างไรบ้าง นี่คือบ้านมด เป็นโรงเลี้ยงสัตว์เล็กๆที่สร้างขึ้นมาจากแผ่นกระจก เพื่อเราสามารถมองเห็นกิจกรรมต่างๆของมดได้ในหลายๆแง่มุม คุณเคยสงสัยไหมว่าพวกมันจะรู้อะไรเกี่ยวกับเจ้าของบ้านมดแห่งนี้ ผู้ที่สร้างโลกของพวกเขา เมื่อมองย้อนกลับมาที่เรา เราจะเรียนรู้อะไรได้บ้างเกี่ยวกับใคร หรืออะไรที่สร้างเราให้ติดอยู่เหมือนที่เราอยู่ในอาณานิคมแห่งมนุษยชาตินี้ ตราบใดที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามดิ้นรนเพื่อทำความเข้าใจตำแหน่งของเราในจักรวาล ก็ยังพอมีหวังที่เราอาจได้เห็นพระเจ้า 400 ปีที่แล้ว กาลิเลโอ กาลิเลอี นักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับโลกของเราอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน หนังสืออันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติเขียนด้วยภาษาคณิตศาสตร์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอัจฉริยะทางวิทยาศาสตร์อย่างนิวตันและไอน์สไตน์ก็ได้ใช้คณิตศาสตร์เพื่อเจาะลึกถึงการทำงานของธรรมชาติ เพื่อค้นหาพระเจ้าผ่านสมการที่กำหนดกฎแห่งฟิสิกส์ และบุคคลล่าสุดที่หวังจะเข้าร่วมก็คือแอนโทนี กาเลตลีซี กาเลตเล่าว่าคณิตศาสตร์อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการอธิบายจักรวาล คุณต้องจินตนาการว่าโลกกำลังดำเนินไปอย่างไรในสถานการณ์บางอย่าง จากนั้นจึงใช้เหตุผลและคณิตศาสตร์เพื่อบรรยายถึงเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น และจินตนาการนี้เองที่จะเป็นตัวทลายเส้นทางให้ก่อนที่เหตุและผลจะเข้ามา หลังจากได้รับปริญญาเอก กาเลตก็ได้หลบหนีออกจากขอบเขตทางวิชาการเพื่อค้นหาการผจญภัยและพื้นที่ที่ใหม่สำหรับความคิดของเขา กาเลตบอกว่าหลังจากเรียนจบแทนที่เขาจะต้องไปทำงานสายวิชาการตามปกติ แต่เขากลับเลือกที่จะแยกเดินทางมายังเมาอิและกลายเป็นคนที่บ้าโต้คลื่นไป และเขาก็จะทำการวิจัยเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการค้นคว้าทางฟิสิกส์และการโต้คลื่น แต่ความพยายามทั้งหมดของเราในการทำความเข้าใจธรรมชาติจนถึงตอนนี้กลับไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มีกฎชุดหนึ่งสำหรับอะตอมขนาดเล็ก และอีกชุดหนึ่งสำหรับวัตถุขนาดยักษ์ เช่น ดวงดาวและกาแล็กซี ซึ่งคณิตศาสตร์ทั้งสองชุดนี้ก็ไม่เข้ากันเลย สิ่งที่นักฟิสิกส์อย่างลิซี่แสวงหาก็คือ ทฤษฎีหนึ่งเดียวที่ครอบคลุมการออกแบบทางคณิตศาสตร์ที่สามารถอธิบายทุกสิ่งได้ กาเลตคิดว่าในที่สุดเขาก็อาจค้นพบทฤษฎีของทุกสิ่งแล้ว และถ้าเขาถูก พระเจ้าก็อาจเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งกาจที่สุด งานของกาเลตอยู่ในระดับแนวหน้าของสาขาฟิสิกส์ แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่คณิตศาสตร์สุดทึ่งนี้ เราต้องมาดูข้อมูลชุดนี้กันสักหน่อย มันอาจเป็นหลักฐานที่เป็นไปได้ที่จะสนับสนุนให้จักรวาลนั้นมีผู้สร้างจริง แรงทั้ง 4 ของจักรวาล อันเดรส อัลเบตเป็นนักจักรวาลวิทยาชั้นนำ เขายังเป็นนักช็อกโกแลตที่มีชื่อเสียงอีกด้วย เช่นเดียวกับซูเฟ่ช็อกโกแลตที่สมบูรณ์แบบที่ต้องอาศัยส่วนผสมที่แม่นยำและการอบที่อุณหภูมิที่กำหนดในช่วงเวลาที่แน่นอน จักรวาลของเราก็มีลักษณะเช่นนี้อันเนื่องมาจากความสมดุลที่แม่นยำระหว่างแรงพื้นฐานทั้ง 4 อัลเบสบอกว่าแรงทั้ง 4 นี้อยู่รอบตัวเราไปหมด มันประกอบด้วยแรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงอย่างอ่อน และแรงอย่างเข้ม แรงเหล่านี้ต้องมีปริมาณที่ลงตัวเพื่อให้โลกของเรายังคงดำเนินต่อไปได้ โดยแรงโน้มถ่วงเป็นแรงแรกที่เรารู้จัก เพราะเราพยายามต้านมันเพื่อให้ลุกขึ้นได้ ไม่เช่นนั้นเราก็จะล้มลง นั่นเป็นเพราะแรงโน้มถ่วง ส่วนแรงแม่เหล็กไฟฟ้านั้นจะบอกกับเราว่าเคมีทำงานอย่างไร เมื่อคุณปรุงอาหารบางอย่าง เพราะพลังงานที่คุณใช้ในท้ายที่สุดก็คือพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนแรงอย่างอ่อนนั้น แรงน้อยกว่าแรงแม่เหล็กไฟฟ้าประมาณพันล้านเท่า และรับผิดชอบต่อกัมมันตภาพรังสี เช่นโพแทสเซียมในกล้วยก็มีกัมมันตภาพรังสี หากมันมีอัตราที่สูงเกินไป ก็สามารถทำลายเราได้ และโดยพื้นฐานแล้วดวงอาทิตย์นั้นเป็นเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์อย่างหนึ่ง แรงอย่างเข้มของมันจะปล่อยพลังงานออกมาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ สิ่งที่น่าทึ่งประการหนึ่งก็คือ เมื่อคุณรวมมันทั้งหมดเข้าด้วยกัน ก็จะพบว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวในแบบที่มันเป็นอยู่ และมันทำให้เรามีวันนี้ หากค่าพารามิเตอร์อย่างใดอย่างหนึ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปเพียงเล็กน้อย มหันตภัยก็จะเกิดขึ้น ดาวเคราะห์จะหายไป ดวงอาทิตย์จะดับแสง DNA จะสลายตัว หรือจะกล่าวว่านี่เป็นกระบวนทัศน์ของโกลดิล็อกก็ย่อมได้ เพราะฟิสิกส์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้กำลังพอดีแบบสุดๆ จนนักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าการปรับเทียบของแรงอย่างแม่นยำนี้เป็นหลักฐานของพระเจ้า จักรวาลไม่ได้กำเนิดขึ้นมาโดยบังเอิญ ดร.จอห์น โพคิงฮอนทำงานบุกเบิกเกี่ยวกับควาร์กซึ่งเป็นอนุภาคมูลฐานของอะตอม และหลังจากการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมาโดยตลอด เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจให้เดินตามสายงานใหม่ในฐานะนักบวช จอห์นอธิบายว่าเขาเชื่อในพระเจ้าจริงๆ และเขาก็ได้เป็นนักบวชแองกลิแคน มันคงจะค่อนข้างน่าตกใจถ้าไม่เป็นเช่นนั้น พลังพื้นฐานทั้ง 4 นั้นเป็นผลงานของสิ่งต่างที่ทำให้เกิดกระบวนการทางกายภาพของโลก และข้อเท็จจริงที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับโลกก็คือ แรงเหล่านั้นเป็นแรงเฉพาะเจาะจง ถ้าเรามาอยู่ที่นี่ก็หมายความว่า ทุกอย่างต้องลงตัวมาก่อนแล้ว เพื่อที่จะได้สร้างชีวิตที่มีส่วนผสมพื้นฐานมาจากคาร์บอน จอห์นพบว่าเป็นการยากที่จะจินตนาการว่าการปรับแต่งอย่างละเอียดในจักรวาลของเราจะเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญ โดยไม่มีพระหัตถ์อันศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลัง เขาเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าไม่มีความบังเอิญใดๆที่ทำให้จักรวาลอุบัติขึ้น และเรากำลังอยู่ในจักรวาลที่พิเศษที่ถูกปรับแต่งอย่างละเอียดแล้ว และถ้าจะถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมเราโชคดีจัง แน่นอนว่าความเชื่อทางศาสนาให้คำอธิบายที่ตรงไปตรงมาที่สุดและน่าดึงดูดใจ จักรวาลจำนวนอนันต์ ความเป็นไปได้ไร้ขอบเขต ขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังเสียงแตกกันอยู่ว่าความสมดุลของแรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของการออกแบบที่ชาญฉลาดหรือไม่ ในความเป็นจริง มันอาจไม่มีอะไรมากไปกว่าการทอยลูกเต๋าจักรวาลเลยก็ได้ ดร.อลัน กูดเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพนับถือในแวดวงจักรวาลวิทยา ทฤษฎีการพองตัวของเขาเป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวาง ที่สามารถอธิบายว่าจักรวาลในยุคแรกก่อตัวได้อย่างไร ทฤษฎีการพองตัวบอกว่าทันทีหลังจากเกิดบิ๊กแบงจักรวาลก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ โดยมีขนาดเพิ่มขึ้นจาก 2 เท่า กลายเป็น 100,000 เท่าได้ภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาที การพองตัวของจักรวาลช่วยอธิบายว่าโลกที่เรารู้จักสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่ทฤษฎีนี้มีนัยยะอีกประการหนึ่งที่น่าปวดหัวอยู่ นั่นคือจักรวาลควรมีมากกว่า1แห่ง ซึ่งจะนำไปสู่แนวคิดเรื่องพหุภพต่อไป อลันเล่าว่าคุณลักษณะที่สำคัญของกระบวนการพองตัวนี้ก็คือ เมื่อการพองตัวหยุดลงแล้ว มันจะไม่หยุดทั้งหมดในเวลาเดียวกัน สิ่งที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นคือ มันจะหยุดนิ่งในบางแห่ง และสถานที่เหล่านั้นก็จะกลายเป็นจักรวาล และที่อื่นๆในสิ่งที่เราเรียกว่าพหุจักรวาลนี้ การพองตัวจะดำเนินต่อไป ก่อนที่จะหยุดและกลายเป็นจักรวาล และถ้าเป็นเช่นนั้น จักรวาลเหล่านี้ก็มีอยู่เป็นจำนวนอนันต์ที่ก่อตัวขึ้นพร้อมกัน โดยกระบวนการนี้เราเรียกว่าการพองตัวชั่วนิรันดร์ ประเด็นก็คือหาก Air Bubble หรือแผ่นพลาสติกกันกระแทกนี้คือพหุภพ งั้นก็แสดงว่าจักรวาลของเราก็เป็นเพียงหนึ่งในเม็ดฟองเหล่านี้ ซึ่งแต่ละฟองจักรวาลก็จะมีกฎทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกัน ในจักรวาลของเราแรงทั้งสี่นั้นสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบ พวกมันช่วยให้ชีวิตรวมตัวกันได้และเจริญเติบโต แต่ละจักรวาลของอลันอาจมีความสมดุลของแรงที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บางที่แรงแม่เหล็กไฟฟ้าอาจอ่อนแอกว่า และบางที่แรงโน้มถ่วงก็มีพลังมากกว่า ผลลัพธ์ที่ได้คือจักรวาลที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนี้ จะไม่เอื้อต่อการกำเนิดชีวิตในแบบที่เราเป็นอยู่ และสำหรับอลัน จักรวาลของเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถันโดยพระเจ้า แต่มันเป็นเพียงการเสี่ยงโชคที่หวยดันมาออกที่จักรวาลของเรา ปริศนาแรงโน้มถ่วง การถกเถียงและการต่อต้านจักรวาลที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดได้โหมกระหน่ำในโลกฟิสิกส์มานานหลายทศวรรษ และนั่นคือที่มาของกาเลลิซีผู้ออกตามล่าหาทฤษฎีทางคณิตศาสตร์หนึ่งเดียวที่จะอธิบายทุกสรรพสิ่งและทำให้เราเข้าใจโลกธรรมชาติยิ่งขึ้นกว่าที่เคย และตอนนี้ทุกอย่างกำลังอยู่ในหัวของผู้ชายคนนี้ ผู้ที่กำลังยืนอย่างเด็ดเดี่ยวอยู่ริมทะเลในฮาวาย 1จักรวาล 4แรง กาแล็กซี่นับพันล้าน ความแม่นยำและความซับซ้อนของโลกของเรานั้น ก็เพียงพอที่จะทำให้แม้แต่นักจักรวาลวิทยาที่ฉลาดที่สุดถึงกับหัวยุ่ง ทุกอย่างเข้ากันได้อย่างไร มีการออกแบบเดียวที่ครอบคลุมจักรวาลหรือไม่ แล้วถ้าเราค้นพบ เราจะเหลือบเห็นความคิดของพระเจ้าไหม นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลาหลายทศวรรษและหลายพันล้านดอลลาร์ในภารกิจนี้ พวกเขาได้สร้างเครื่องจักรทำลายอะตอมขนาดยักษ์เพื่อตรวจสอบว่าแรงพื้นฐานทั้งสี่นั้นทำงานอย่างไร พวกเขาพบว่าที่ระดับจุลทรรศน์ที่ซึ่งเล็กยิ่งกว่าอะตอมหลายพันล้านเท่า จริงๆแล้วแรงมีสาเหตุมาจากการเคลื่อนที่ของอนุภาคเล็กๆ เช่นแม่เหล็กไฟฟ้าถูกนำพาโดยโฟตอน แรงอย่างเข้มถูกนำพาโดยอนุภาคที่เรียกว่ากลูออน แรงอย่างอ่อนถูกนำพาโดยอนุภาคที่เรียกว่า W และ C โบซอน แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยพบพาหะแรงของแรงโน้มถ่วงเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจยากที่สุด นั่นคือกราวิตอน และนี่คือแรงกระตุ้นที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต่างพาการค้นหาและพยายามรวมคณิตศาสตร์ของจักรวาลเข้าด้วยกัน แต่กาเลลีซี่นักฟิสิกส์อินดี้ผู้นี้อาจใกล้ทำสำเร็จแล้ว กาเลตบอกว่าหลังจากที่ผู้คนเข้าใจว่ามีแรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงอย่างอ่อน และแรงอย่างเข้มนั้น ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 70 พวกเขาก็เห็นแทบจะในทันทีว่าพวกมันเข้ากันได้อย่างไร เพื่อสร้างทฤษฎีที่เป็นเอกภาพที่ยิ่งใหญ่ที่รวมพลังทั้ง3เข้าด้วยกัน แต่ทีนี้ส่วนที่ยากที่สุดก็คือการพยายามนำแรงโน้มถ่วงเข้ามายุ่งด้วย หรือจะให้พูดก็คือผู้ที่มีจิตใจยิ่งใหญ่ที่สุดในฟิสิกส์ต่างก็ยอมแพ้ให้กับการรวมแรงโน้มถ่วงอย่างกราวิตอนที่มองไม่เห็นเข้ากับอีก3แรงที่เหลือ แต่แล้วกาเลตก็มีนิมิตของวงกลมที่บิดเบี้ยว คณิตศาสตร์ภาษาของพระเจ้า กาเลตบอกว่าเขากำลังศึกษาโครงสร้างของพีชคณิตที่สามารถรวมแรงโน้มถ่วงและแรงอื่นๆเข้าด้วยกันได้ หากเขาเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดนี้มันอาจนำไปสู่การอธิบายของสิ่งที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ลีกรุ๊ปคือรูปทรงทางคณิตศาสตร์ที่เป็นกลุ่มของวงกลมที่บิดรอบกันในรูปแบบเฉพาะ ทีนี้ลีกรุ๊ปที่ง่ายที่สุดก็คือวงกลม และถ้าคุณหาวงกลมที่2มาพันรอบๆวงกลมด้านในโดยทำให้มันตั้งฉากกัน คุณก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าทอรัสซึ่งดูเหมือนกับพื้นผิวของโดนัท แต่ถ้าคุณเอาวงกลมที่3มาตั้งฉากกับอีก2วง แล้วคุณก็บิดมันไปรอบวงในในขณะที่คุณพันมันไปรอบๆ คุณสามารถทำให้วงกลมทั้ง3วงนั้นบิดไปรอบๆกันเพื่อสร้างรูปทรง3มิติได้ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น กาเลตได้ลองหมุนวงกลมที่ตั้งฉากกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาทำสำเร็จครบ 248 ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้คือรูปร่างที่ซับซ้อนมากจนไม่สามารถเข้าใจได้อย่างเต็มที่ในปริภูมิ3มิติ เขาเรียกมันว่า ES Lie Group สำหรับเรามันเป็นเพียงรูปแบบที่บิดเบือนและลายตา แต่กาเลตลีซี่ตระหนักได้ว่าวงกลมที่บิดเบี้ยวไปรอบๆกันนั้นดูคล้ายกับการที่อนุภาคมูลฐานต่างๆมีอันตรกิริยาต่อกัน กาเลตเล่าว่าในวิชาฟิสิกส์วงกลมแต่ละวงสามารถเชื่อมโยงกับอนุภาคมูลฐานประเภทต่างๆได้ วงกลมหนึ่งวงอาจตรงกับอิเล็กตรอน ส่วนวงกลมอื่นๆอาจสอดคล้องกับอนุภาคแรง เช่นโฟตอน หรืออนุภาคแรงอย่างอ่อน หรืออนุภาคแรงอย่างเข้ม เช่นกลูออน เป็นเวลาหลายเดือนที่กาเลตหวนนึกถึงแต่ภาพลายตานี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเขาบรรลุ เขาพบว่ามีวงกลมชุดหนึ่งที่ทำตัวดูเหมือนกับกราวิตอน และถ้าเขาคิดถูก นี่ก็จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟิสิกส์ที่เราจะได้เห็นว่าแรงโน้มถ่วงสามารถเข้ากันได้ดีกับแรงและอนุภาคอื่นได้อย่างไร กาเลตยอมรับว่าการที่เขาเห็นแรงโน้มถ่วงสามารถรวมเข้ากับลายกลุ่มอื่นได้ขณะก่อตัวนั้น นับว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยทีเดียว ดร.ลีสโมลินเป็นนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เขากำลังเฝ้าดูด้วยความสนใจอย่างยิ่งในขณะที่ลีซี่กำลังดิ้นรนกับความพยายามของเขาที่จะนำพลังแห่งธรรมชาติทั้งหมดมารวมไว้ในกรอบทางคณิตศาสตร์เดียว ดร.ลีเล่าว่าในมุมมองของเขาเกี่ยวกับงานของกาเลตลีซี่คือเขากำลังทำบางสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงแต่ให้ผลตอบแทนที่สูงเช่นกัน ถ้าเขาพูดถูกหรืออะไรก็ตามในทิศทางที่เขากำลังทำอยู่นั้นถูกต้อง มันสำคัญมาก เพราะมันเป็นสมมติฐานประเภทหนึ่งที่นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่ยอมแพ้ให้กับมัน นั่นคือการรวมเอกภาพของสรรพสิ่งมาอยู่ภายใต้โครงสร้างทางคณิตศาสตร์ที่สวยงาม อนุภาคพระเจ้า กาเลตเรียกความสัมพันธ์ทางเรขาคณิตที่น่าเวียนหัวระหว่างอนุภาคและแรงทั้งหมดในจักรวาลนี้ว่าเป็นทฤษฎีที่เรียบง่ายเป็นพิเศษของสรรพสิ่ง มันทำนายอนุภาคหลายอนุภาคที่ยังไม่เคยถูกค้นพบก่อนหน้า อย่างเช่นฮิกโบซอน กาเลตบอกว่ามีบางส่วนในกลุ่มขนาดใหญ่นี้ที่แสดงถึงความไม่ชัดเจนของแรงของอนุภาคมูลฐาน แต่มันจำเป็นต้องมีอยู่เพื่อมาอธิบายสนามฮิกส์ที่แน่นอน และสนามฮิกส์ก็คือสนามอนุภาคเรขาคณิตที่ให้มวลแก่อนุภาคมูลฐานที่รู้จักทั้งหมด และมันคือชิ้นส่วนปริศนาที่ขาดหายไป ซึ่งคุณจะต้องตามหามันให้ได้เพื่อมาเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน โดยศูนย์กลางของการตามล่าหาฮิกส์อยู่ห่างจากชายหาดของกาเลตไปครึ่งโลกที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นแต่สวยงามไม่แพ้กัน นักวิจัยกำลังมองผ่านกล้องจุลทรรศน์วิทยาศาสตร์ที่ล้ำหน้าที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ นั่นคือ LHC หรือ Large Hadron Collider พวกเขากำลังทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อค้นหาฮิกส์โบซอน ซึ่งเป็นอนุภาคที่ควรจะให้มวลแก่ทุกสิ่ง และพวกเขาควรจะสามารถตรวจจับอนุภาคใหม่บางส่วนที่กาเลลีซีทำนายเอาไว้ได้ด้วย หากสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง ทฤษฎีที่เรียบง่ายเป็นพิเศษของสรรพสิ่งนี้ก็สามารถให้พิมพ์เขียวแก่จักรวาลทั้งหมดของเราได้ เรขาคณิตที่น่าเวียนหัวนี้อาจเป็นเรขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ คณิตศาสตร์แบบครบวงจรที่สร้างสิ่งมีชีวิต ดวงอาทิตย์ ดวงดาว และทุกสิ่งในจักรวาลที่เรารู้จัก จอห์นโพคิงฮอนออกมาพูดว่านี่จะเป็นปัจจัยสำคัญอีกประการหนึ่งที่แสดงให้เราเห็นว่าเรากำลังอยู่ในโลกแห่งระเบียบอันมหัศจรรย์ และนั่นเป็นการชี้นำให้เห็นถึงการสร้างสรรค์ที่มีจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์อยู่เบื้องหลัง สิ่งที่ย้อนแย้งก็คือ คนที่พาเราเข้าใกล้กับผู้สร้างนั้น กลับไม่ใช่ผู้ศรัทธา เรขาคณิตของลีซี่อาจนำพาเราเข้าใกล้กับความคิดของพระเจ้าก็จริง หรือทั้งหมดอาจหยุดชะงัก ดร.ลีทิ้งท้ายไว้ว่าในโลกวิทยาศาสตร์มีกระบวนการให้และรับ การสร้างและการวิจารณ์ ซึ่งเป็นส่วนผลักดันให้วิทยาศาสตร์เกิดขึ้นได้และก้าวหน้าต่อไป แต่เพื่อที่จะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆนั้นต้องมีความกล้าหาญ และสิ่งที่ดร.ลีชื่นชมลีซี่ก็คือ เขามีความกล้าหาญ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาถูกต้อง อย่างไรก็ตามการจะแก้ไขปัญหาใหญ่ๆให้เกิดขึ้นได้ ก็ต้องเริ่มต้นจากแนวคิดที่มีความทะเยอทะยาน